สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันพุธนะคะ หรือว่าสุขสันต์วันสงกรานต์นั่นเองนะคะ เวลาผ่านไปไวมาก ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่จนมีแต่เงินทองหลั่งไหลเข้ามานะคะ มาดูคนที่เกิดวันพุธเนาะ วันพุธเหมือนคุณจะมีการตัดสินใจเลือกนะคะ เลือกบางอย่าง เลือกการเดินทาง เลือกในเรื่องของแบบ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ตัดสินใจเกี่ยวกับการเดินทาง การเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ย แล้วก็เพิ่งมีการวางแผนบางอย่างเกิดขึ้น ถ้ายังไม่เกิดมันกำลังจะได้วางแผนบางอย่าง โดยเฉพาะการวางแผนเกี่ยวกับการเงินนะคะ อืม อืม เดือนนี้เหมือนคุณเองจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจ การใช้ความคิดนะคะ แล้วก็เหมือน เอ่อ ปัญหาของหัวใจอะไรเงี้ย สำหรับบางคนเนาะ ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกคนนะคะ ดู inner นะคะ ภายในของคุณในเดือนนี้เป็นยังไง ที่เหมือนรับภาระนะคะ บางคนก็เป็นแบบเหมือนเป็นคนกลาง แบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ด้วยตัวของตัวเอง แบบเพียงลำพังอย่างเงี้ย เออ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะ เนาะ <laughs> แล้วก็มันเหมือนพลังงานของเลขเก้ามานะ พระเกศบอกคุณในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ มีการกระตุ้นบางอย่างในเรื่องของการเรียนรู้ให้คุณนะเรียนรู้พลังงานของตัวเองอย่างเงี้ย อ่า เพราะมันมีสามดาบขึ้นมาด้วยนะคะ สามดาบมันเป็นการยอมรับแล้วก็การเรียนรู้จากความเจ็บปวดนะคะ ในเรื่องของจิตวิญญาณ ซึ่งเขาก็เหมือน inner ภายในของคุณหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บอกคุณอย่างนี้ นะคะ มันมากระตุ้นให้คุณต้องเรียนรู้นะคะ ยอมรับจากความเจ็บปวดนะ เรียนรู้มันนะ ไม่ใช่ ยอมรับแล้วก็เรียนรู้จากความเจ็บปวดค่ะ ถูกต้องแล้ว คุณได้รับการปกป้องคุ้มครองที่ดีนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน มีพระนารายณ์ขึ้นมา พระนารายณ์คือการปราบปราม คือการทำ อ่า เขาเรียกการแก้ไขหรือการแบบทุกอย่างดำเนินไปนะคะ ดำ ดำรงธรรมนะคะ เออ ได้รับการคุ้มครอง ได้รับความยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ เหมือนพยายามนะคะ ปกป้องคุ้มครองหรือว่าบริหารจัดการอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ซึ่งคุณกำลังทำสิ่งนั้น คุณอาจจะดีลกับสิ่งที่ยากๆ แต่เนื่องจากศักยภาพของคุณหมอโมมองว่าคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวนะ เอ่อ เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ มีโอกาสได้เดินทางไหมหมอโบ มีโอกาสได้เดินทางนะคะ ในเดือนนี้ มีแหละนะคะ หลายคนมีโอกาสได้เดินทาง เดินทางก็ปลอดภัยดีนะคะ แต่หมอโบไม่รู้ว่าคุณเผชิญอยู่กับสิ่งใด ซึ่งมันเป็นทำให้คุณรู้สึกว่าไม่โอเคสักเท่าไหร่ นะคะ อาจจะต้องปลดล็อกมันแล้วก็ปล่อยให้ energy มัน flow พยายามที่จะมี balance กับมันนะคะ กับเรื่องบางเรื่องเราก็อย่าไปแบกมันเกินไปน่ะ โฟกัสกับสิ่งที่ควรโฟกัสนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่คุณใส่ใจคนที่คุณรัก ดูแล take care คนที่คุณรัก รวมไปถึงนำพาตัวเองไป อยู่พื้นที่ที่มันธรรมชาตินะคะ เออ หรือว่า healing เยียวยา อาจจะเป็นเดือนที่คุณยอมจำนนกับ บางเรื่องแล้วคุณจะอยากจะพักใจ อยากจะเบรกอะไรอย่างเงี้ย คุณก็สามารถทำได้นะคะ เอาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันทีละเรื่องกันเลยแล้วกัน คนที่เกิดวันพุธถ้าคุณรองานอยู่นะคะ สำหรับคนที่ว่างงานหางานยากซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย อันอาจจะเป็นช่วงที่ วางแผนดีๆ นะคะ อาจจะถูกปฏิเสธมาแล้ว หรือว่าเออมาเดทดังใจมาแล้วสองงาน เดือนนี้มีโอกาสไหม เดือนนี้ก็มีข่าวอยู่นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาแบบตรงใจคุณหรือเปล่า มีข่าวมาอยู่นะคะ ในเรื่องของการงาน อาจจะ งานที่เราจะได้ข่าวจะเป็นงานที่ยากๆก็ได้ นะคะ ยากๆ คน คนต้องแข่งขันอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แล้วเราก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย อืม ส่วนคนที่ทำงานขอไกด์หนึ่งใบ คนที่ว่างงานค่ะ โอ้ หนักหน่อยนะคะ พยายามเข้าไว้ สู้ๆเข้าไว้นะคะ เกี่ยวกับการเตรียมตัวเวลาไปสัมภาษณ์หรือว่าสมัครอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนคู่แข่งจะเยอะเนาะ เอาล่ะ สำหรับคนที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำงานประจำเหนื่อยนะ เออ เหมือนบางคนตัดสินใจที่อยากจะไปเริ่มต้นงานใหม่หรืออยากจะมีงานที่สองอย่างเงี้ย ก็มีเหมือนวางแผนอยู่ นะคะ แต่ก็เนื่องจากสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกกล้าๆกลัวๆ หรือว่ามันยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นนะคะ สำหรับงานประจำอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ดิวกับเนื้องานหรือว่าเกี่ยวกับ ในแบบผู้คนในที่ทำงานอย่างเงี้ย อ่ะ งานประจำก็มั่นคงดีนะคะ ก็ยังไปได้ดีโอเคอยู่นะ อาจจะมีความเบื่อเพราะจิตใจของเราส่วนตัวในเรื่องของความคิดแล้วก็ความรักซะมากกว่า อ่า บางเรื่องอาจจะไม่ได้ดั่งใจนะคะ ไม่มีใคร perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอย่าเครียดนะคะ อย่าเครียด สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะมีการวางแผน นะคะ วางแผนอะไรใหม่ๆ หรือว่าวางแผนเริ่มอะไรใหม่ๆในธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น <laughs> ไม่ใช่ อาจจะได้มีสินค้าใหม่หรือไอเดียเทคนิคอะไรใหม่ๆที่คุณนำมาใช้อย่างเงี้ย อืม แต่บางทีจะต้องระวังในเรื่องของหุ้นส่วนหรือว่าการลงทุนหน่อยนะคะ อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากยังไงอย่าสุ่มเสี่ยงนะคะ วางแผนแล้วก็ วางแผนให้รอบคอบเกี่ยวกับต้นทุนหรือว่า การลงทุนนะคะ ในเดือนนี้ ขอหนึ่งใบเห็นไหม อาจจะเป็นช่วงที่ เผชิญกับความขัดแย้งเพื่อการเติบโต อาจจะมีอะไรจุกจิกจุกจิกแหละ ในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว แต่คุณจะเผชิญหน้าแล้วก็เติบโตกับกับมันได้นะคะ ในเรื่องที่มันเป็นปัญหากับคุณในตอนนี้เนาะ อืมอ่ะ ในเรื่องของการเงินเป็นยังไง มีโชคลาภอยู่นะคะ ปะปายในเรื่องของการเงิน อ่า หลายคนอาจจะมีโชคนะคะ อ่า เกี่ยวกับเด็กกับการเดินทางนะคะ หรือว่าพญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคก็ได้ เนาะ อืม เดี๋ยวนะ การเรียนก่อนนะคะ มีไพ่แห่งการเรียนเกิดขึ้น ไม่ว่าคุณจะไปแบบไปเรียนอะไรอะไรใหม่ๆ หรือว่าเดินทางต่างประเทศไปเรียน การเรียนคือเป็นช่วงที่ concentrate นะคะ โฟกัสใส่ใจในเรื่องของการเรียน อาจจะต้องแบบใช้ความแบบ ความอดทนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสิงโตนะคะ ไม่ใช่งานง่ายๆนะ แต่คุณก็จะทำได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ อืม ต้องโฟกัสหน่อยนะคะ ในเรื่องของการเรียน สุขภาพ เอ่อ สุขภาพถ้าใครที่แบบว่า ไม่โอเค คุณก็จะดีขึ้นมากๆแหละ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อืม แต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในเรื่องของเฉพาะคนบางคน ใครบาง ใครบางคนที่มีปัญหาในเรื่องของหัวใจ มันอาจจะทำให้คุณแบบรู้สึกแบบ เศร้าๆ ซึมเศร้าสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็มีความรู้สึกไม่โอเคนะคะ กับความคิด อืม energy อันนี้เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ มาประกบกับ The Fool พลังงานใหม่ๆ ต้อนรับปีใหม่นะคะ แค่คุณจะต้อง find balance เฉยๆ มาดูว่าคำแนะนำจากครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ขอจากปัญหาที่คุณเจอก่อน อ่ะ บางคนก็ยัง on on off off กับคนเก่าๆอยู่นะคะ จะต้องมีแบบเขาเรียกว่าสมดุลเนาะ ต้องมีสมดุลนะคะ อาจจะมีการวนกลับมา อาจจะต้องให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ มีปัญหาอยู่เหมือนจะต้องตัดสินใจนะคะ กับการกลับมาวนกลับมาครั้งนี้ของใครสักคนนึง ต้องเด็ดขาดต้องชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า Queen of Swords นะคะ เออ มีการให้อภัยเกิดขึ้นจริงๆ กับใครสักคนหนึ่ง อืม ขอดู Strength หน่อยค่ะ มันยากมากใช่ไหม Strength มาบอกอันนี้คือเป็นไพ่ เหมือนไพ่ครูเลยนะคะ เออ มีจิตสัมผัส คุณเป็นคนที่มีจิตสัมผัส คุณสามารถใช้ตรงตรงจุดนี้ของคุณนะคะ เพื่อเป็นการแบบปลดล็อกประตูแห่งจักรวาลได้นะคะ เจ้าเจ็ดเก้าเนี่ย คุณจะเอาชนะคู่แข่งหรืออะไร เอาตรงๆเป็นคนมีเซนส์ก็ใช้เซนส์ให้เป็นประโยชน์นะคะ เนาะ วันที่มงคลของคุณในเดือนนี้จะมีวันอะไรบ้าง มาดูซิ มีเลขมงคลด้วยไหมอะ เลขมงคลไม่มีนะ อืม เลขมงคลไม่มี วันมงคลก็จะมีวันเสาร์ วันมงคลมีหลายวันอยู่ วันเสาร์ วันอาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์แล้วก็พฤหัสนะคะ วันมงคลของคุณ ทำบุญเหรอคะ ทำบุญกับสัตว์จรก็ได้นะคะ หรือว่า ทำบุญที่ เกี่ยวข้องกับศาสนากรวดน้ำนะคะ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับกรวดน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะได้ไปทำบุญนะคะ อาจจะได้ไปทำบุญ อ่ะ มาดูพรจากพระพิฆเนศถึงคุณนะคะ อาจจะต้องยอมจำนนกับเรื่องใด ทำสมาธิหน่อยนะคะ ทำสมาธิหน่อย แล้วก็บางเรื่องอาจจะต้อง มีการเข้าใจแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะใบนี้มาบอกหลายคนนะคะกำลังจะแก้ไขปัญหาและก็อุปสรรคที่เกี่ยวข้องกับการเงินได้ สิ่งที่คุณโฟกัส สิ่งที่คุณแบบตั้งใจนะคะ ทุกอย่างจะออกมาดีโดยเฉพาะการเรียนนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณ concentrate นั่นแหละนะคะ พลังงานของคุณนะคะ ในเรื่องของความคิดนะคะ third eye ถูกล็อกอยู่ดังนั้นปลดล็อกจักระที่หกของคุณนะคะ แล้วก็จักระที่สี่ คุณจะไฟ balance ได้อย่างดีมากๆเลยนะคะ สีมงคลของคุณในเดือนนี้จะเป็นสีเขียวแล้วก็สีฟ้านะคะ เนาะ <coughs> โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ลืมอะไรหรือเปล่า ความรักก่อน ฉันพูดไปหรือยัง ความรักสำหรับคนโสดก่อน คนโสดมีโอกาสที่ได้พบรักจากการเดินทาง หรือคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนได้ อืม ส่วนสำหรับบางคนที่กำลังอกหักอยู่ มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินกว่าที่คุณจะจัดการได้นะคะ ดังนั้นจัดสรรคนในพื้นที่ของชีวิตเรานะคะ คุณสามารถเลือกที่จะจัดวางเขาไว้ตรงไหนนะคะ เออ มีความสำคัญมากสำหรับ มีความสำคัญมากขนาดไหนที่จะเฮิร์ตใจเรา คุณอนุญาตหรือไม่อนุญาตเท่านั้นเองนะคะ คนที่มีคู่อยู่ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนไกล่เกลี่ยประนีประนอมช่วยเหลือกันและกัน เดินทางร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย ทำสิ่งดีๆร่วมกัน เนาะ อืม ก็ขอให้คุณแบบมีความสุขมากๆนะคะ ตลอดเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะ เลิฟๆค่ะ อืม สุขภาพระวังกระเพาะอาหาร บอกไปเรียงกระเพาะอาหารนะคะ แค่นั้นเอง ใครสนใจนะคะ โรงเรียนคอร์สไพ่ยิปซี ปลดล็อกการดูดวง เปลี่ยนมือใหม่ให้เป็นมืออาชีพนะคะ รับโปรโมชั่นสิทธิพิเศษนะคะ โปรโมชั่นแบบศาสตร์สงกรานต์นี่แหละ เออ ต้อนรับปีใหม่ไทยนะคะ สามที่เท่านั้นนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สามคนเท่านั้น ถ้าทักมาไวก็ได้ก่อนใครนะคะ อ่า สำหรับรุ่นที่ สิบแปด ค่ะ ชมรายละเอียดนะคะ เนื้อเรื่อง <laughs> ชมรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับดีเทลของ คลาสนี้นะคะ love ๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Master Universe Tarot รุ่นที่ สิบแปด นะคะ การแบบ เรียนไพ่ออนไลน์นะคะ แบบมืออาชีพเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สิบแปด หนึ่งบวกแปด ก็คือ เก้า เป็นเลขมงคล เป็นเลขแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งคลาสนี้นะคะ จะเหมาะกับใคร เหมาะกับใครที่ต้องการนะคะ อยากจะปลดล็อกในเรื่องของ intuition ตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือตามหาความสามารถพิเศษของตัวเอง หรือแม้แต่ปลดล็อกสายจิตวิญญาณ นำมาใช้เองได้นะคะ ในเรื่องของการ guideline ของตัวเอง แล้วก็ใช้ guideline ให้คนอื่นได้ด้วย เหมาะกับสาย healing สายจิตวิญญาณ สายแบบพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ แล้วก็คนที่อยากจะดูดวงเป็น เคยไหมคะ คุณอยากจะดูดวงเป็น คุณซื้อหนังสือมาเอง ซื้อไพ่มาเอง มีความชอบแต่สะสมไว้นาน ยังไม่ถึงเวลาที่จะปลดล็อกสักทีนะคะ คลาสนี้เลขนี้เหมาะกับคุณแล้วค่ะนะ ไม่มีอะไรบังเอิญ ถ้าเราเจอกัน เอาละค่ะ ความพิเศษนะคะ คุณจะได้อะไรในคลาสนี้ หนึ่งเลยนะคะ คุณจะ เว้นวันที่คุณสมัครก่อนเนาะ โทษที หมอต้องบอกว่า คลาสนี้จะแบ่งออกเป็นสองห้องนะคะ เพื่อเหมาะกับ แต่ละท่านที่สามารถที่จะเลือกเวลาได้นะคะ ห้องที่หนึ่งเราจะเรียนกัน หก เจ็ด แปด มิถุนายน ห้องที่สอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ หลักๆเลย สาม วันรวด อีก สอง วันหลังจากเรียนไป สอง สัปดาห์นะคะ ก็จะเป็นวัน follow up รวมแล้วก็จะเป็น ห้า วันเต็มๆนะคะ เออ เบ็ดเสร็จก็ประมาณ สามสิบห้า ชั่วโมงนะคะ สามสิบห้า ชั่วโมงนี่คือแบบสุดๆเลยนะคะ เทรนให้อย่างดี เรียนเสร็จดูดวงเป็นภายในคาบเลยตั้งแต่ สาม วันแรกนะคะ เรียนสดผ่านซูมนะคะ พร้อมอัปเดตเนื้อหา แล้วก็ มีคลิปให้ชมย้อนหลังได้ตลอดชีพเลยทีเดียวนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ นะคะ วันสมัครก็จะมีเอกสารนะคะ ให้ แล้วก็จะมีไพ่ให้หนึ่งเด็กนะคะ ใครที่สมัครเข้ามาก่อนสามารถเลือกได้นะคะ สามารถเลือกอันนี้ได้ด้วย มีไพ่ให้หนึ่งสำรับ มีสร้อยหินให้หนึ่งเส้น เป็นสร้อยหินแท้นะคะ ซึ่ง อ่า จะมีความหมายที่ดีมากๆนะคะ อันนี้จะเป็นลาพิสลาชูลี หินหนังตาที่สาม นะคะ ตัวจริงสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นพลอยตาเหี่ยวนะคะ ก็สวยทั้งสองนั่นแหละ แต่ว่า หินเรื่องเจ้าของนะคะ หินเรื่องเจ้าของจริงๆ อ่า ถ้าคุณสมัครมาก่อน คุณสามารถเลือกได้ก่อนใคร นะคะ ความพิเศษก็คืออุดรอยรั่วของการเงินหิน เป็นหินแห่งปัญญาญาณ wisdom แล้วก็ในเรื่องของ third eye อันนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการพยากรณ์ ป้องกันคุณไสยมนต์ดำนะคะ ส่วนไพ่ได้คนละหนึ่งสำรับนะคะ รวมไปถึงได้ที่ตั้งโทรศัพท์เพื่อเราจะทำเวิร์กช็อปกันนะคะ ในคาบ follow up นั่นเองนะ เนื้อหา มีใบประกาศนียบัตรให้ค่ะหลังจากเรียนจบนะคะ ไม่ต้องกลัว เนื้อหาเรานะคะ เราก็จะแบบ deep ในเรื่องของความหมายทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบแบบเต็มๆเลย แล้วก็ความหมาย keyword ของจิตวิญญาณทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบด้วยนะคะ สัญลักษณ์ เออ แล้วก็แนวทางการเยียวยา ตัวเลข Angel Number นะคะ หรือแม้แต่ ดวงดาว สัญลักษณ์ดวงดาว เทคนิคการผูกไพ่ การเชื่อมไพ่ หรือ การหาประเทศ การหาทิศมงคล อะไรอย่างเงี้ย ตัวเลขมงคลนะคะ ดูดวงความรัก งานเงินสุขภาพโชคลาภ รวมไปถึงเทคนิคการ อ่านไพ่รู้เรื่องนะคะ การทำ pickacard pick a deck นะคะ แล้วก็ความหมายทั้ง สิบสอง ราศีสี่ธาตุ รวมไปถึงนะคะ ไพ่ประจำตัวอะไรแบบ อันนี้มันเป็น basic มากๆ ที่สำคัญนะคะ เราสามารถที่จะในคลาสนี้มีสอนจักระให้ด้วยนะคะ เป็นจักระทั้งเจ็ด สามารถนำไปใช้ได้จริงนะคะ กับไพ่แล้วก็กับตัวเองได้ด้วย นะคะ คุณจะอ่านไพ่ทั้ง สิบ ใบ ห้า ใบ สาม ใบ หนึ่ง ใบได้อย่างคล่อง รวมไปถึงนะคะ การอ่านไพ่ เป็น random เป็น pickacard นะคะ ที่สำคัญเรา สอนการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การลงมือทำจริงนะคะ ปฏิบัติจริง นะ สามารถดูดวงเสร็จ เรียนเสร็จสามารถดูดวงได้ภายในคาบเลยนะคะ ท่านที่สอนสดนะคะ บอกไว้เลยสอนสดเป็นพลังงานสดๆนะคะ ไม่ได้มีการอัดไว้แล้วมาให้คุณชมย้อนหลัง แล้วก็เป็นเฉพาะ เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะแต่ละรุ่นเลยนะคะ แต่ละรุ่นก็จะสามารถแบบว่าชมคลิปได้ย้อนหลังเหมือนกันนะคะ สนใจทักมาตอนนี้โปรโมชั่นดีงามมาก นะคะ คนที่ทักมาก่อนนะคะ หมอโบจะส่งให้ แล้วก็แพ็กเกจให้ด้วย แพ็คให้เลือกให้ด้วยตัวเองเลย ในช่วงที่อยู่เมืองไทยนะคะ แต่ก็จะแพ็คไว้ให้สำหรับทุกคนนั่นแหละ หวังว่าคุณ คุณเนี่ยจะเจอคลิปนี้ มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะ สำหรับคนที่ สมัครนะคะ โปรโมชั่นก็คือแบบว่ามี ส่วนลดพิเศษให้นะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการแบ่งชำระได้ด้วยนะคะ ถ้ามาสมัครแพ็คคู่ยิ่งมีสมนาคุณ นะคะ ให้อีก ดังนั้นหวังว่าเราจะเจอกันนะคะ เออ บอมโบคิดว่าใครสักคนนะคะ รอคอย เหมือนมีบางอย่างที่จะปลดล็อกอยู่นะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกัน ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ คลาสดีๆ แล้วก็ สิ่งที่คุณตามหานะคะ คุณกำลังจะเจอมันอยู่ในคลาสนี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะ เลิฟๆค่ะ